อันนี้ทางก็ยากอยู่นะรถเก๋งมาน่าจะติดตรงนั้น
เนี่ยมันจะยาก
ติดเลยใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยพี่ถ้าฝนตกอะขึ้นยากตรงนี้
แต่นี่มันก็โหดมากเลยนะพี่ดินสไลด์อะ
เมื่อวานก็ติดกันอยู่เนี่ยลูกค้าขึ้นไม่ได้ตรงเนี้ยฝนตก
ตรงนี้พี่เขาบอกว่าเป็นถนนลอยฟ้านะครับ แล้วก็จอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง สวยมาก ก็เกือบจะถึงแล้วนะครับ บ้านมุง คืนนี้คืนแรกนะครับ เราก็มานอนบ้านมุงเพราะว่า พักกลางทางก่อนเหมือนเดิมนะครับทริปนี้ก็จะกลับไปน่านอีกครั้งนะครับน่านภาคสอง แต่ว่าสบายหน่อยตรงนี้มีคนช่วยขับนะครับเพิ่งมาเปลี่ยนขับตอนใกล้จะถึงที่พักเรานะครับ จริงผมก็ขับคนเดียวมาทั้งทางเลย ใช่ไหมครับ เพิ่งมาเปลี่ยนตอนนี้ ดูทางด้วยอย่า <laughs> มัวแต่ขับ
เอาไปลงเอาไปลง
เหมือนเป็นภาพที่เคยเกิดขึ้นซ้ำไม่มีผิดกับการเดินทางในทริปนี้ที่เริ่มจากจังหวัดพิษณุโลกไปยังจังหวัดน่าน คงเพราะผมชอบความรู้สึกเวลาได้ขับรถอยู่บนเส้นทางระยะไกลเช่นทุกครั้งที่ได้เดินทางไปยังต่างจังหวัดหรือต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเดินทางไปยังจุดหมายเช้าวันนั้นก็มักจะมีความสนุกรออยู่มากกว่าเช้าที่ต้องออกไปทำงาน เราไม่ได้รีบร้อนอะไรผลัดกันขับมาเรื่อยๆทั้งเส้นทางจนมาถึงนามุงโฮมสเตย์ที่พักในคืนแรกของการเดินทางในทริปนี้เวลาที่ได้กลับมายังที่ที่เคยจากมามักจะมีความรู้สึกเหมือนว่าได้กลับมาบ้านของคนคุ้นเคยทว่าคนคุ้นเคยที่ว่านั้นไม่ใช่มนุษย์หากแต่เป็นธรรมชาติ
ทำไมมันควบคุมยากจัง
อ่ะเนี่ยกำลังออกเลยพี่สายตายาวไงพี่จะมองเห็น ไปเถอะไปเถอะกำลังทันค่ะทัน
ในเมื่อที่โฮมสเตย์มีจักรยานให้เราปั่นเล่นได้ผมเลยไม่รอช้าที่จะปั่นสำรวจในบริเวณใกล้ๆที่พักของเราในคืนนี้ก่อนที่แสงเย็นในวันนั้นจะหมดไปและแสงของเช้าวันต่อไปจะเริ่มต้นขึ้น เช้าวันนี้คงต้องทำเวลาสักหน่อยเพราะจุดหมายเราในวันนี้ค่อนข้างไกลซึ่งดูจากจำนวนโค้งในแผนที่แล้วก็ต้องเตรียมใจและเตรียมรถให้พร้อม ตอนนี้ก็เข้าอุตรดิตถ์แล้วนะครับกำลังจะเข้าแพร่ ก็จอดแวะพักห้องน้ำก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อ เพราะว่าตอนนี้ขับมานานละใกล้จะ สิบเอ็ดโมงนะครับ ไม่รู้จะถึงกี่โมง โอเคครับไป ก่อนออกเดินทางผมเองก็แอบกลัวว่าทริปนี้จะได้เริ่มต้นหรือเปล่า เพราะวางแผนไว้ก็หลายเดือน ว่าจะไปในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวพอดี แต่ก็ดูเหมือนว่าภัยจากธรรมชาติในช่วงนี้อาจสร้างความกังวลอยู่ไม่น้อย สุดท้ายพอถึงเวลาที่ได้จับพวงมาลัยออกเดินทางจริงๆ ความกังวลที่เคยคิดไว้ก็เริ่มจางลง เพื่อเข้าสู่อีกโหมดหนึ่งที่ทำได้เพียงวางใจในชีวิต และปล่อยให้ชีวิตนำทางไปเอง ตอนนี้เราก็แวะพักที่ตรงถนนหมายเลขสามนะครับตรงโค้งหมายเลขสามพอดีจุดที่เราเคยมาครั้งก่อนนะครับตอนนี้คนเยอะมากเลย ขนาดวันธรรมดาเนี่ยตอนบ่ายๆเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ ที่ไหนนะคืนนี้ นาริวโฮมสเตย์นะครับโอเคครับไปครับ
อาริว
ถนนหมายเลขสามยังคงมีนักท่องเที่ยวเยอะทุกครั้งที่มาเยือนเพราะความสวยงามที่เหมาะเจาะพอดีของที่นี่เลยเปลี่ยนจากภูเขาธรรมดาให้เป็นจุดที่น่าสนใจ ขณะเดียวกันเส้นทางที่เคยผ่านมาในครั้งก่อนดูจะเปลี่ยนไปจากเดิมพอสมควร ก็ทำถนนกัน พอสมควรนะครับทางก็ไปค่อนข้างยาก ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเคยมาก็ยังไม่มีการปรับปรุงอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมี เขาเรียกว่าดินสไลด์ด้วย อยู่บ่อยๆตามทางนะครับ ตอนนี้อีกประมาณสามสิบกิโลเมตรแต่ในแมปขึ้นว่า ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะครับ โค้งเยอะพอสมควร ไปดูกันครับนาริวโฮมสเตย์ ผ่านจุดที่มีการทำถนนและมีดินสไลด์มาอย่างลำบากฝนก็เริ่มพรำลงในยามเย็นเมื่อใกล้ถึงที่หมาย ขึ้นโหดมากเลยนะครับ <laughs> ตอนแรกหาทางขึ้นไม่เจอ
โอ้ยเปียงซ้อมมากกว่านี้ค่ะ นี่คือจิ๊บจิ๊บเลย
เปียงซ้อเดี๋ยวว่าจะให้เขามารับอะครับ
อ๋อ
ฝนตกทุกวันไหมครับตอนนี้
ค่ะช่วงนี้ตกค่ะทุกวันเลย
ถึงแล้วครับ นาริวโฮมสเตย์นะครับ ฝนตกอยู่เลย ตกตลอดทางเลยนะครับตั้งแต่มาถึง ก็ อากาศเริ่มเย็นละ เดี๋ยวเซตหมูกระทะตอนเย็นก็กำลังจะตามมานะครับ ตอนนี้ก็ขอเก็บของก่อนของยังอยู่บนรถเลยยังไม่ได้เก็บเข้ามาเลย ฝนตก ค่อนข้างลำบากหน่อย เรามาถึงบ้านเวรพร้อมกับสายฝน ซึ่งก็ดูเหมือนฟ้าจะค่อยๆมืดลงทุกทีเพราะให้สัมผัสได้ถึงอากาศที่ค่อยๆเย็นลง เอกลักษณ์ของที่นี่น่าจะเป็นภาพทุ่งนาสีเขียวปะปนกับสีทองอยู่ปลายๆ เป็นภาพที่สามารถเห็นได้ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวข้าว
ทำไมคุณตั้งเตาเร็วจังครับ เพราะอะไรครับ หิวแล้ว หิวเหมือนกันโอ้โห อย่างดีเลย หมู ล้วนๆ พร้อมกับ พร้อมกับอะไร
พร้อมกับผัก
โอเค กินกันเถอะ
พักเหนื่อยจากการขับรถมาทั้งวันด้วยหมูกระทะในช่วงหัวค่ำบางทีอะไรที่ดูธรรมดาธรรมดาก็มักจะพิเศษขึ้นมาในทันที เมื่อเรากำลังเริ่มให้คุณค่ากับมัน ดังเช่นหมูกระทะในมื้อนี้
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ประมาณหกโมงสี่สิบกว่าๆแล้วนะครับ สว่างมาก ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแสงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ตอนนี้ฟ้าเปิด สว่างเลยครับ แดดเริ่มแรงแล้ว
สายหมอกในยามเช้าที่อากาศดี แค่นี้ผมก็รู้สึก complete แล้ว เพราะอย่างน้อยผมก็ยังมีดวงที่ได้เจอกับหมอกฟุ้งๆแบบนี้ หลังจากที่ไม่ได้เห็นมานานและรู้สึกโชคดีเข้าไปอีก จากที่พี่ที่ดูแลโฮมสเตย์บอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งวันไม่ได้มีหมอกขนาดนี้ จนลูกค้าที่รอชมหมอกในยามเช้าแบบนี้ยังอดเสียดายไม่ได้ คงจะเป็นความธรรมดาที่ไม่ได้มีในทุกๆวัน เช้าในวันนั้นผมก็เลยเดินรับบรรยากาศอย่างเต็มที่
ตอนนี้ข้าวเช้าก็มาแล้วนะครับ น่าจะเป็น เอ่อข้าวต้ม นะครับ แล้วก็มีไส้กรอกแล้วก็มีไข่ ที่สำคัญคือมีกาแฟดริปนะครับ หอมมากให้เราดริปเองเลย อืมเป็นเมล็ดสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยว่ารสชาติโอเคไหมของที่พักที่นี่เลย ครับผมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางออกต่อ ไปที่เปียงซ้อคาดว่าน่าจะมีรถมารับ เพราะว่าถ้าขึ้นไปเองก็น่าจะยาก
ผมไม่ได้อยากถึงจุดหมายเร็วขนาดนั้น บางครั้งผมก็แอบสับสนในตัวเองว่าพอถึงจุดหมายแล้วมันยังไงต่อ ก็เลยอยากกลับมาทำอะไรที่ช้าๆลงบ้าง เพื่อที่ว่าจะได้ซึมซับความรู้สึกระหว่างทางให้มากที่สุด นั่นจึงเป็นเหตุให้เราไม่ได้รีบร้อนอะไรมากในบ่ายวันนี้ ซึ่งก็เป็นเวลาที่เราจะต้องเตรียมตัวเพื่อขึ้นไปยังเปียงซ้อ กับเส้นทางที่ไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมา การให้พี่ที่โฮมสเตย์ลงมารับ จึงดูจะเป็นความคิดที่สมเหตุสมผลมากที่สุดในเวลานี้
น่านนี่มีอย่างต่ำจะสิบห้าภาษา
โอ้
สกาดกับที่นี่รั่วเหมือนกันนับเป็นหนึ่งภาษาแต่ฟังกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
นับเป็นหนึ่งเขาจะออกเป็นรั่วรั่วไป
อ๋อ
รั่วไปก็คือรั่วภาษาเขมร
โอ้
ออกสำเนียงเขมรแต่ทางผมจะออกรั่วแบบภาษากลาง
ครับ
ภาษาไทยนี่แหละเป็นลอลิงรอเรือนี่แหละ
แต่ละหมู่บ้านก็พูด
ใช่
ต่างกันเลยนะเนี่ย
แถมฝั่งนู้นเขาจะออกเป็นรอรอเรือชัดเหมือนภาษาสุรินทร์
อ๋อมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ภาพที่สั่นจากการถ่ายคงจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเส้นทางนั้นยากขนาดไหน ถ้าต้องเอารถเก๋งขึ้นมากับทางแบบนี้ ผมแอบคิดเล่นๆว่าคงจะเลือกจอดลงเดินดีกว่าเอารถมาเสี่ยง
ตรงนี้พี่เขาบอกว่าเป็นถนนลอยฟ้านะครับ แล้วก็จอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง สวยมาก
ผมอยู่ในช่วงวัยหนุ่มที่ยังพอมีกำลังเหลือเฟือในการออกเดินทางท่องเที่ยว ผมจึงเลือกที่จะใช้ช่วงเวลาแบบนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุด ดีกว่าต้องมาเสียดายในภายหลัง เพราะยังไม่ได้ลองทำตามใจต้องการ กลับกันในเวลานี้ ผมได้มายืนอยู่ในจุดที่เคยจินตนาการไว้ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับขวบวัยที่กำลังเติบโต
ถึงแล้วนะครับ เปียงซ้อโฮมสเตย์ของเรา เดี๋ยวเก็บของก่อน ทางขึ้นมาค่อนข้างลำบากพอสมควรนะครับ ดีแล้วที่ ว่าเราให้เขามารับเนาะ ก็จ่ายค่าน้ำมันค่ารับอะไรให้เขาไป คุ้มกว่าเอารถตัวเองมาเสี่ยงนะครับ ของเราห้องหนึ่งเนาะ หลังหนึ่ง อากาศเย็นๆ สวยมากข้างบนนี้เหมือนภาพวาดเลย
เปียงซ้อก็เป็นอีกหมุดหมายหนึ่งที่ตั้งเป้าหมายว่าต้องมาเยือน จากการที่ชอบเลื่อนดูโฮมสเตย์และสถานที่ท่องเที่ยวในภาคเหนือของบ้านเราในสื่อโซเชียล จังหวัดน่านก็ดูจะมีแหล่งที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลย แต่ถ้าจะให้ไปทั่วทั้งหมดคงจะไม่ไหว
ตอนนี้ฝนตกนะครับ ตรงภูเขาเห็นเป็นเส้นเลย ภูเขายิ่งใหญ่จริงที่นี่ คือแบบว่ามันเป็นแนวเขายาวแล้วเป็นเขาที่ใหญ่ ซึ่งเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน โหดมาก เหมือนอยู่ใกล้เมฆมากเลยยอดเขา
รู้สึกโชคดีที่การเดินทางถ่ายทำสารคดีบันทึกการเดินทางของผม ไม่ได้มีเรื่องผลตอบแทนเข้ามาเกี่ยว พูดง่ายๆก็คือทำด้วยความชอบจริงๆ ที่เกิดจากความอยากทำล้วนๆ ไม่ได้ถูกบังคับด้วยอัตราแลกเปลี่ยน เพราะเมื่อไหร่ที่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสนุกก็อาจจะลดลงไปตามมูลค่ามากกว่าตอนที่เราลงมือทำเพราะเห็นคุณค่าของงานชิ้นนั้นจริงๆ
ตกนะ ก็ชื้นแฉะพอสมควรนะฮะ พรุ่งนี้ไม่ตกอีกนะฝนคืนนี้ เพราะมันมีหมอกแล้วฝั่งนู้น วิว สวยมากจริงๆครับ เป็นไงบ้าง เละไหม
เละมาก
ยามเย็นกับพื้นดินที่เปียกแฉะ เรายังคงพากันเดินสำรวจรอบๆบริเวณที่พัก เพื่อบันทึกความทรงจำร่วมกันผ่านสายฝนที่เคยร่วงหล่นลงมาสู่พื้น
นี่เป็นเบื้องหลังการสร้างช็อตเท่ๆนะครับ ตอนนี้เราเห็นวิวข้างหน้าค่อนข้างสวยเลย เราก็จะตั้งกล้องไว้ สูงประมาณหนึ่ง ทีนี้เราก็จะ record กล้องของโซนี่นะครับ แล้วเราก็ไปยืน ดูซิว่ามุมได้ไหม
ยังพอมีเวลาก่อนที่แสงอาทิตย์จะลับไป ขณะนั้นลมเย็นๆก็เริ่มพัดมาผ่านยอดเขาแล้วยอดเขาเล่า
ถ่ายรูปไปกี่รูปแล้ว
ร้อยเป็นร้อยเลย
วิวสวยมากเลยตรงนี้ น่าจะเป็นโซนคาเฟ่ของเขานะ พรุ่งนี้เช้าไม่รู้จะขายไหม
เราเดินกลับที่พักเพราะมีอาหารเย็นที่สั่งไว้รออยู่ แต่ดูเหมือนจะมีใครมาถึงก่อนเราซะอีก
ตัวนี้นี่ยังไงเนี่ย อาหารเย็นของเราก็มาแล้วนะฮะ เป็นชุดขันโตกที่เราสั่งไว้นะครับ มี หลายอย่างเลย ปลาทอด ไก่ทอด อันนี้อะไรนะน้ำพริกอ่องอ่าใช่
น้ำพริกอ่อง ผัดผัก
แล้วก็มีข้าวให้ด้วยนะครับ
น้ำผัก นี่
พร้อมกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆตอนนี้ เรามากินข้างนอกนะ
น่ากินมาก
จริง น่ากินจริง ต่างจากเมื่อวานที่กินหมูกระทะ
เริ่มเลย เริ่มเลย
ครับ วิวดีด้วย โอเค เอาเสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลย
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครคือผู้สร้าง เพราะยิ่งมองออกไปยิ่งเข้าใจเลยว่ามนุษย์เป็นเพียงเศษฝุ่นไม่ต่างจากดาวโลกที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่ รู้เพียงว่ามันอยู่ตรงนี้มานานมากแล้ว ภูเขาที่สูงใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าไม่ได้เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาเมื่อวันสองวัน ทว่าค่อยๆผ่านการสร้างสรรค์แต่งเติมโดยธรรมชาติ สุดท้ายเบื้องหลังจริงๆเราก็ไม่อาจล่วงดูได้ผ่านมันสมองอันน้อยนิดที่มีเมื่อเทียบเคียงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา
โอเคครับ ตอนนี้สิ่งที่หายไปด้านหลังคือภูเขานะครับ เพราะว่า หมอกบังหมดแล้วตอนนี้นะครับ แปดโมง เช้าอยู่ก็ยังมีหมอกอยู่นะครับ อากาศเย็นๆ ตรงข้างนี้เขามีร้านกาแฟนะครับ เราสั่งไปแล้ว เดี๋ยวนั่งกินกาแฟ ชิลๆสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเช้า ที่เขาเตรียมไว้ให้ สวยงามมากเช้านี้
มนุษย์เรามักตามหาความหมายของชีวิตผ่านการออกเดินทาง ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกวงจรนี้ดึงดูดให้เข้าร่วม และก็ดูเหมือนจะจริงที่ว่าการเดินทางบอกเราถึงมุมมองใหม่ๆของโลกที่ไม่ได้แคบเหมือนกับที่เคยคิด การได้ออกเดินทางคงคล้ายกับการได้ถูกปลดโซ่ตรวนที่ขังเราไว้กับกิจวัตรประจำวันเดิม ขับรถไปบนถนนเส้นเดิม กินข้าวร้านเดิม ซึ่งต่างจากเวลาได้ออกเดินทางท่องเที่ยว เพียงได้ขับรถไปบนเส้นทางที่ต่างออกไป ก็รู้สึกได้ถึงความหมายในชีวิตมากขึ้นแล้ว
อันนี้วิวหน้าห้องพักครับ หมอกเริ่มหายละ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็กินข้าวเช้ากินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว สิบเอ็ดโมงก็ลง กลับไปที่เราจอดรถทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เดินทางกลับบ้านกัน โอเค ทริปนี้สวยจริง ไม่เคยเห็นภูเขายิ่งใหญ่อลังการพร้อมกับสายหมอก ที่เยอะขนาดนี้มาก่อน
ดูเหมือนว่าเราจะกำหนดชีวิตตัวเองได้ ซึ่งก็แค่ดูเหมือน แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ชีวิตที่เราคิดว่าเราเป็นเจ้าของ จริงๆแล้วเราสามารถควบคุมมันได้โดยสมบูรณ์หรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่ากลับมาตั้งคำถามอีกครั้ง เพื่อนำไปสู่คำตอบที่สามารถปลดพันธนาการที่มองไม่เห็นนี้ได้อย่างแท้จริง